สวัสดีครับ วันนี้ผมมี HONDA Jazz นะฮะ ปี 17 17 แท้จะเป็นหน้าโครเมียม บางคันอ่ะ ปี 1415 จริง แต่เขามาเปลี่ยนเป็นนี่เป็นของใหม่ แต่อันนี้ปี 17 แท้แท้เลยนะ 17 แท้แท้ตรงรุ่นนะจ๊ะ ตัวนี้ไมล์วิ่ง 70,000 โลเท่านั้น ผมขายอยู่ 389,000 เท่านั้นอีกแล้ว สภาพเดิมทั้งคันนะฮะ สีเดิมทั้งคัน แล้วก็มีล้อแม็กมาให้แล้ว ก็ทรงโอเคโอเคท่อเงียบๆ ไม่ผ่านการซิ่งอะไรมาเยอะแยะนะครับ มีแค่ทรงนะฮะ ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับ ห้องเครื่องเน้นเดิมเหมือนเดิม นี่ ห้องเครื่องเดิม คานหน้าเดิมดิกเลยน็อตไม่มีรอยถอดนะครับมอกอยู่ครบสติกเกอร์นี้ต้องตรงกับเลขตัวถังนะครับ แล้วก็ตัวนี้เครื่องเดิมๆไม่ผ่านการซิ่ง ไม่ผ่านการแกะนะครับ ข้างในก็ตัวนี้เลขไมล์นะครับ 76,000 ไมล์แท้ 100% นะครับ ถ้าไม่แท้ให้กิโลละ 5 บาทนะครับ เข้าศูนย์เช็คได้เลยนะครับ บุ๊กสวิตกุญแจสำรองครบนะครับ แล้วก็วิทยุเดิมโรงงานนะครับ แอร์เย็นๆนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับ เบาะเป็นกำมะหยี่สีดำนะครับ แล้วก็ภายในเรียบร้อย ซอกเซิกเดิมหมดเลย ตัวนี้ฮะ ท้ายเดิมดู มีโครเมียมนะครับเปิดท้ายปึ๊บท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไออันเนี้ยไม่ใช่สนิมนะครับ เป็นน้ำยาเดิมจากโรงงาน บางคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสนิมหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไปศึกษามาดีๆ มันไม่ใช่ ทำไมต้องเห็นแต่สีขาว ก็เพราะว่าสีดำสีอะไรมันไม่ชัดไง สีขาวมันเลยเห็นว่าชัด บางคนบอกเฮ้ยสนิมอะไรอะไปศึกษามา มันไม่ใช่ มันเป็นน้ำยานะครับ แล้วก็นี่ซอกเดิม ซอกเดิมทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ เดิมๆเลยครับ เบาะพับได้ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ยางอะไหล่เดิม หลุมยางอะไหล่เดิม ใครได้ไปโอเคมาก รถไม่เคยผ่านการซิ่งมาก่อน เปลี่ยนแค่แม็กอย่างเดียวนะครับ 389,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆสำหรับเจ้าคันนี้ไม่ต้องซ่อมอะไร ผ่อนอย่างเดียวนะจ๊ะ ใครสนใจนะครับ มาชมได้เลยฮะ 168 คาอยู่ถนนกาญจนาบางบัวทองนะครับ ใครมาไม่ถูกก็จะมีบาร์โค้ดขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมว่าอยากให้ลูกค้าของผมอะที่ซื้อจาก 168 คาเนี่ย ใครขับไปหรอกเฮ้ย มึงซื้อรถจากที่ไหนมาทำไมสวยจัง ผมก็ไม่ได้โม้นะ เพราะว่าผมก็ขายรถมานาน ลูกค้าผมก็เยอะ ส่วนใหญ่ก็มาจากลูกค้าเก่ามั่ง แนะนำมั่งฮะ ใครแนะนำมาก็มีค่าน้ำค่าน้ำชา ค่าน้ำร้อน ค่ารถ ค่าโทรศัพท์ให้นะครับ ส่วนที่ให้เนี่ยมันไม่ใช่ส่วนราคารถจากลูกค้านะ ส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าผมอะอยากให้ลูกค้าประทับใจแล้วก็ไปอยู่ในใจของลูกค้า